ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน อ่าคลิปก่อนนะครับได้ลงเลขบนไปให้แล้วนะครับ เลขบนอ่าเด่นบนนะครับ เด่นบน ศูนย์เก้าแปดนะครับ ศูนย์เก้าแปด นี่ละเด่นบนก็ได้ อันนี้มาเด่น เด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นเด่นบนนะเป็นได้เลขสองตัวนะครับ สูตรนี้ งวดแรกนะครับห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ไปบวกห้าคงที่นะครับขั้นผู้บ่ฮู้จักเลขตัวแทนก็ได้ สี่นะครับ ห้านี่เป็นเลขคงที่อ่ะ แต่ผมเอื้นเป็นเลขตัวแทนนะ ห้าบวกอ่าห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับได้สี่กับเก้าออกที่หนึ่งเก้าหกนะครับ เก้ามาที่หลักสิบนะครับ งวดที่สอง สี่บวกสองเป็นหกได้เลขหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับได้หกกับหนึ่งออกห้าหนึ่งเก้า หนึ่งมาที่หลักสิบนะครับ อืม มีเขาที่เลขเก้า มีเขาที่เลขหนึ่ง ต่อไปนะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับได้หนึ่งกับหกออกที่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาที่เลขหนึ่งนะมันเป็นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะครับได้สองกับเจ็ดออกที่สี่หนึ่งเจ็ด เลขเจ็ดนะครับ กลับมาที่หลักหน่วยนะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับได้ศูนย์กับห้าออกที่หกห้าสอง ห้ามาหลักสิบนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดกับสอง <coughs> ได้เจ็ด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ด บวกห้า เป็นสิบสองนะครับได้เจ็ดกับสองออกที่แปดเจ็ดสามเลขเจ็ดนะครับมาที่หลักสิบ มันก็เดินบ่ยากปานใดดอกนะตั้งแต่ปีใหม่มันก็เข้ามานะครับห้าบวกสี่เท่ากับเลขเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับเลขเก้ากับสี่ออกเก้าศูนย์เจ็ดมันไปหลักร้อยแต่ว่ามันเป็นกะมันก็หน่อยตัวนะเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับจากคนที่ไปหลักใดล่ะ ครับเลขเก้าไปที่หลักร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับสองบวกเก้า เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะครับได้หนึ่งกับหกออกที่เก้าศูนย์หก เลขหก มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับห้าบวกห้าเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับได้ศูนย์กับห้าออกที่ศูนย์หนึ่งเก้า มันไปมันไปอยู่หลักร้อยสองงวดนะพี่น้องนะ ก็คืองวดนี้กับงวดนี้นะครับที่เหลือนี่ก็มาสิบกับหน่วยนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวด เก้างวดไปหลักร้อยสองงวดที่เหลือนี่มันมันมาสิบกับหน่วยนะครับ มันมาสิบกับหน่วยงวดนี้นะครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าได้เก้ากับสี่ เก้ากับสี่ มันจะมาตัวใดนะครับ ใส่สองตำแหน่งนี้เด้อบวกกันอันนี้รางวัลที่หนึ่งอันนี้เลขท้ายสองตัวอันนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับเอาสองตัวนี้บวกกันนะครับ หนึ่งบวกแปด ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับมัน บ่ต้องไปบ่ได้บวกสลับซับซ้อนเพราะปันใดหรอกนะครับ เอ่อ ได้เก้ากับสี่ นะครับ อันนี้เด่นสูตรสามแล้วนะ เก้ากับสี่นะครับแต่ว่าเลขผมยังไม่ได้จับให้นะครับเอาแค่ตัวเด่นตัวเด่นมาฝากกันซื่อๆนะ สองตัวบนนี่ยังไม่ได้จับนะครับนี่ตัวเด่นมันเด่นสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับ เอ่อ วันจันทร์นะครับมื้อนี้วันจันทร์ วันจันทร์อันนี้เป็นลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาเนี่ยผมก็ลงให้แล้วเป็นเลขถึงสิบสองชุดนะหนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสองสิบสองชุดอันนี้ ไม่ใช่ตัวเน้นนะ ผมไม่ได้เน้นนะครับงวดนี้ผมยานผมเน้นผิด <laughs> ก็เลยบ่เน้นให้อันนี้เป็นของงวดก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นมันที่ออกเป็น หาสองกับหกสาม นะแล้วงวดผ่านมาบางหันมันออกหกสามอีกเป็นเลขตัวเก่านะครับเป็นเลขตัวเก่า อ่าอันนี้เป็นเก้าชุดเอ่อสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้ผมกันไว้นี่นะครับ แต่งวดนี้นะครับนี่สิบสองเหมือนกันนั่นแหละแต่ผมยับมาให้มันชนกันเบิดไอ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับแล้วก็หกสองหกสี่ห้าสี่นี่เป็นเป็นเลขตัวเก่าผม อ่า เห็นไว้นะครับผมก็เลยมาขีดเน้นขีดไว้ซื่อๆนะ นี่เห็นว่า ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ห้าสี่หกสี่เจ็ดสองเจ็ดสาม มันเป็นเลขที่ผมเขียนไปงวดที่แล้วนะคิดว่ามันอาจจะตามมาที่หลังถ้าไอ้หกชุดนี้ไม่ตามมาก็ เป็นหกชุดนี้นะครับนี่เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งนะครับนาทีติดให้เห็นนะครับ หวยลาวพัฒนาเนี่ยก็ได้เขามา หลายงวดแล้วล่ะนะครับผู้ได้ก็มีผู้บ่ได้ก็มีผู้บ่ได้ย้อนว่าไปซื้อเอาแต่ตัวเน้นนะครับผมก็เลยงวดนี้ผมก็เลยบ่เน้นให้ผมอยากให้พี่น้องซื้อทุกตัวนะครับมันหลายตัวแน่ก็ ก็ ขอให้มันเข้านะครับ แล้วแต่นะครับ ก็เอาไปส่วนกับอาจารย์ท่านอื่นเบิ่งนะครับลาวพัฒนาวันที่แปด นะครับก็คือมื้อแรกนี่แหละนะ แต่โอเคนะเอาเด่น มาฝากเล่ากับเอามาให้เบิ่งแล้วนะครับ <coughs> เล่าก็ได้เอามา สิบสองตัววันนี้สิบสองตัวก็หลายตัวพอสมควรนะ แล้วก็เอาเด่นบนมาฝากนะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะเดี๋ยวก็ที่เริ่มจับให้แล้วละไอ้เลข สองตัวบนนี่ก็ได้ นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับบ่ต้องเอาเง่านะครับ สวัสดีครับ